แก่นสุดของมวยไทยนะครับ มันก็คือมันมีทุกส่วนรวมอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับ คือขึ้นอยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคน ว่าแต่ละคนเนี่ยมี มีพลังคือการฝึกบางคนเนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นแบบเอ่อ fighter แบบต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยดุดันอย่างเดียว แต่บางคนเนี่ย เอ่อถนัดในเรื่องของชั้นเชิงฝีมือการหลบหลีกการป้องกันตัวที่คล่องแคล่วว่องไว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อความสามารถของแต่ละคนครับ ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮ้ย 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 ไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ย
นี่คือเสน่ห์ของมวยไทยครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะเขาเรียกว่าลูกเล่นแพรวๆนะครับใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ มาดูครับเมื่อคู่ต่อสู้นี่โยนเข่าเข้ามานะครับ ลักษณะการใช้มือในการบล็อกแล้วก็ช่วยผ่อนแรงนะครับรวมถึงการโต้ตอบกลับ เป็นส่วนที่สำคัญ สังเกตดูดีๆนะครับคุณผู้ชมครับแม่ไม้มวยไทยนี่เรื่องของการยืนนี่คือสิ่งที่สำคัญ การถีบทำลายจังหวะนะครับรวมไปถึงการป้องกันแล้วก็ใช้จังหวะในการตามน้ำอย่างศอกกลับสามารถที่จะทำให้คู่ต่อสู้นี้ล้มทั้งยืนได้ครับคุณผู้ชม วันแน่นอนจริงๆครับสำหรับมวยไทยของเรา มาดูภาพแคบกันอีกครั้งนะครับ คู่ต่อสู้โยนเข่ามานี่บล็อกไว้นะครับคู่ต่อสู้เตะนี่ใช้น้ำแข้งนี่ครับในการป้องกัน แล้วก็โต้ตอบกลับทันที สังเกตดูนะครับใช้แขนนะครับในการป้องกันแล้วก็ ลดแรงกระแทกนะฮะ จังหวะรับ แล้วก็จังหวะตามน้ำสำคัญมากนะครับคือการศอกกลับ หรือแม้แต่จระเข้ฟาดหาง แม่ไม้สำคัญของเรานะครับคุณผู้ชม
โดนเขาลอย ปึ๊บ จังหวะที่ผมมองเห็นนะ ผมใช้แล้วครับสัญชาตญาณของนักมวยใช้ท่อนแขนนะครับในการบังลำตัวเราไม่ให้มาโดน นะครับจุดสำคัญคือลิ้นปี่เนี่ยถ้าโดนปั๊บเนี่ยเราจุกแล้วก็มีโอกาสที่จะโดนทำร้ายต่อได้พอผมป้องกันตัวได้ปุ๊บคู่ต่อสู้ เตะขวามาครับผมกันได้ผมวางลงนะครับแล้วผมเตะคืนโต้โดยการเตะขวา ครับ ดึงหลบคู่ต่อสู้ดึงหลบนะครับจะสังเกตได้ว่าความเป็นมวยของเขา เขาเลยรู้จังหวะที่เราจะไป เขาเลยดึงหลบเข้าไปพอดึงหลบปุ๊บนะครับคู่ต่อสู้รู้แล้วแล้วเขาก็ได้จังหวะในการเตะเข้ามา ซึ่งผมก็ป้องกันตัวไม่ทันผมก็ใช้ท่อนแขนบังอีกทีหนึ่งเตะขวาครับ ไอ้เข้ามาผมก็เซแล้วก็กระเด็นออกมาหลังจากนั้นคู่ต่อสู้เห็นเราเป๋เข้ามาแล้วแต่ฐานเรายังแน่นอยู่เรายังต้องรักษามาตรฐานของขาที่ balance นะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมต่อสู้ต่อไปคู่ต่อสู้เตะขวามาอีกที เรายกกันไว้นะครับ เราเห็นแล้วว่าเขาจะมาอีกทีหนึ่งผมใช้ วิรุณหกกับ อึ๊บนะครับใช้วิรุณหกกับถีบเข้าไปครับคือการใช้แรงสลายแรงอาจจะ ขาหักได้เพราะว่าเป็นเรื่องของข้อต่อนะครับอาจจะหลุดได้แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาแบบ เขายังไหวอยู่เขาวิ่งเข้ามาต่อยเราอีกที ต่อยหมัดเหวี่ยงเข้ามาเราก็กันไว้ครับ แล้วใช้ในเรื่องของหิรันม้วนแผ่นดินนะครับ หิรันม้วนแผ่นดินคือการก้าวเข้าไปแล้วใช้ศอกซัดเข้าไปตรงนี้หน้าผากหรือเบ้าตานะครับจะเอาให้ปิดก็ได้หรือจะเอาคางให้สลบไปเลยก็ได้รับรองครับ น็อกแน่นอนครับ
มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะการโยนเข่ามานะครับ การปัดป้องการป้องกันนะครับ ตอบกลับอย่างทันที บล็อกแขนไว้นะครับลองดูจังหวะนี้ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ด้วยการชิงถีบก่อนนะครับ บล็อกแล้วก็ใช้อย่างที่ครูดามบอกนะครับฮิรันม้วนแผ่นดินครับถ้าถูกฝึกมาดีๆนะครับบริเวณที่จะเข้านี่สามารถได้หลายส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือเบ้าตากรามนะครับรุนแรงมากๆนะครับทำให้สมองนี่ไปกระทบกับบริเวณกะโหลกนะครับเกิดอาการน็อกในทันทีครับ มาดูเวลาจริงกันนะครับลักษณะการต่อสู้นี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เวลาจริงๆในการต่อสู้คุณผู้ชมครับอย่างน้อยๆนี่เอาสองหารนะฮะหรือว่าบางทีสามหารนี่จะชั่วพริบตาเดียวครับ
เมื่อเปรียบเทียบอาหารกับมวยไทยนะครับมวยไทยผมว่าเปรียบเหมือนเอ่อพวกเนื้อสัตว์ นะที่มันแบบให้โปรตีนให้พลังงานที่มันแบบ ต้องแบบเต็มที่ฮะครับต้องใช้แรงแล้วก็ใช้ เอ่อความคิดคือมวยไทยไม่ใช้แค่แรงอย่างเดียวจะต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญา บางคนมองภาพลักษณ์นี่แบบมวยไทยมวยใช้แรงแต่นั่นน่ะคือความคิดที่ผิดเลย เพราะเป็นศิลปะที่แบบไม่ใช่คุณจะเดินไปแล้วคุณจะสามารถต่อยเขาได้มันไม่ใช่แต่คุณต้องจะทำยังไงที่จะเข้าไปชกเขาเข้าไป เตะต่อยอะไรเขาต่างๆซึ่งมันต้องใช้ เทคนิคใช้ วิธีที่แบบมีกลมวยอะไรต่างๆกว่าที่จะเข้าถึงคู่ต่อสู้เนี่ยมันต้องศึกษาอีกเยอะ ไอ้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 ฮึบไอ้ฮึบฮึบไอ้ไอ้ ฮึบไอ้
รวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ สิ่งสำคัญสำหรับมวยไทยนะครับ นั่นก็คือการยืนนะครับ แล้วก็สายตาคือสิ่งที่สำคัญ สังเกตนะครับ เวลาครูดามนะครับ โต้ตอบกลับนี่จะเป็นจุดสำคัญนะครับ เรียกว่าถ้าคนเรายืนกลางแขนกลางขานี่ แล้วก็ขีดเส้นลงมานี่ ตั้งแต่หัวจนถึงอวัยวะเพศ นั่นเป็นจุดตายนะครับคุณผู้ชม ลักษณะการบล็อกนะครับ ใช้ท่อนแขนในการบล็อกนะครับ การใช้ท่อนแขนในการบล็อกก็ถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญเหมือนกันนะครับ ใช้สุ่มสี่สุ่มห้านี่มีโอกาสแขนหักได้นะครับคุณผู้ชม ดูลักษณะการถีบทำลายจังหวะนะครับ คู่ต่อสู้ล้มนี่สามารถที่จะเข้าไปซ้ำได้นะครับ แล้วก็นี่คือส่วนที่สำคัญนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมานี่พอกาดตกนี่ คอนะครับคุณผู้ชมครับ ซัดเข้าไปเต็มที่นี่น็อกได้ครับ มาชมภาพแคบกันนะครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะครูนะครับต่อยเข้าไปบริเวณลิ้นปี่นะครับ รวมไปถึงการอัปเปอร์คัตบริเวณคางนะครับ นี่เป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ของมนุษย์เราครับ ถ้าโดนจังๆนี่บาดเจ็บสาหัสได้ครับคุณผู้ชมครับ การเตะทำลายจังหวะนะครับ คู่ต่อสู้นี่ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะคุณผู้ชมครับ ลักษณะการตีเข่านะครับ ลดแล้วก็ป้องกันนะครับ สายตานะครับ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ออกอาวุธมานี่ไม่ควรจะละสายตาออกมานะครับ ดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะครับ ชิงเตะเข้าไปก่อนนะครับ เข้าที่บริเวณก้านคอนะครับ คู่ต่อสู้นี่น็อกทันทีครับ การต่อสู้ในเทคนิคที่สำคัญที่สุดคือการชิงที่จะออกอาวุธก่อนนะครับ
ครับหลังจากที่เราผ่านไปสองคนนะครับ ครับคนที่สองคนล่าสุดที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีความเป็นมวยด้วยแต่คือมาเจอคนนี้ทั้งเป็นมวยทั้งมีความแข็งแรงความดุดันเจอเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะครับสังเกตจากความเร็วที่เขาพุ่งเข้ามาครับหมัดแรกปุ๊บปึ้ง ถ้าเราช้าเนี่ยนะครับเข้ามานี่ละ เพราะนั้นเนี่ยเสี้ยววินาทีที่เราจะต้องไปเนี่ยพอกันปุ๊บเราต้องชิงออกก่อนนะครับ แต่คนนี้มีความแข็งแรงมากไม่หยุด แล้วก็มาซ้ำเราอีกครับเราปึ้งเข้าไปแล้วเราก็เสยเข้าไปครับเอราวัณเสยงาเข้าไปที่คางนะครับคางนี่เป็นจุดรวมประสาทแต่คนนี้ครับไม่ลงอีกครับ ไม่ลงอีกอันนี้เขาก็ ยัง สู้มาอีกนะครับเดินมาเตะขวาเรานะครับ จากจังหวะการเตะถ้าเรายืนเฉยๆนะครับเราจะเจ็บมากเพราะนั้นเนี่ยเทคนิคของการหลบหลีกการป้องกันตัวนะครับเราใช้ในการสืบเท้า คู่ต่อสู้เตะขวามาเราสืบเท้าผ่อนหนักให้เป็นเบาแล้วจับขาไว้นะครับอันนี้เราไม่เจ็บแล้ว แล้วเราก็ใช้ศอกนะครับแทงเข้าไปตรงนี้ครับหน้าขาเนี่ยเจ็บแน่นอนครับอั้งนะครับเตะละ เตะแล้วเราเห็นเจ็บละสัญชาตญาณมวยเราต้องไปซ้ำ อั้งนะเจาะยางเข้าไปอีกทีนะครับ แต่เขาไม่เป็นไรนะครับเขาก็ยังสู้ต่อแล้วเขาใช้ ขุนยักษ์จับลิงนะครับเริ่มจากการเตะขวาปึ้งเตะซ้ายกันไว้นะครับต่อไปตีเข่าปึ้งตีเข่าซ้ายแล้วก็ศอกตึ้ง ตึ้งนะครับแล้วเราดันเอาไว้ แล้วคู่ต่อสู้เข่าคู่เอ่อศอกคู่เข้ามาครับ แล้วปึ้งเราจับแล้วเราดันปึ้งคู่ต่อสู้ไป นี่ยังไม่เป็นไรครับ แล้วเราก็ไปซ้ำ ปึ้งคู่ต่อสู้ความเป็นมวยเขาก็ดึงหลบ แล้วเขาจะเตะเรากลับมานะครับผมก็ถีบเข้าไป เข้าลิ้นปี่ แต่ไม่ลงอีกครับ จังหวะที่เขาจะสวนเรามาเนี่ย เตะขวาขึ้นมาครับสังเกตไหมครับมือตรงนี้เขาหล่นแล้วนี่การป้องกันตัวเขาขาดไปแล้วเรามองเห็นเป้าหมายแล้วว่าอยู่ตรงคางเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่ใช้อาวุธอะไรก็ได้แต่นี่ผมเลือกในการเตะ ก้านคอหรือเรียกว่าบั่นเสียนทศกัณฐ์นะในการเตะเข้าไปปุ๊บองเข้าไป นะครับรับรองสลบแน่นอนครับ
มาดูนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนที่สำคัญนะครับเหมือนที่ครูดามบอกเอาไว้นะครับคู่ต่อสู้ชกมานะครับใช้แขนนะครับท่อนแขนนี่ในการป้องกันแล้วก็ ชิงนะครับที่จะชกไปบริเวณจุดสำคัญนั่นก็คือลิ้นปี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่คนเราหายใจขึ้นหายใจลงตรงส่วนนี้นะครับเป็นการปิดช่องหายใจทำให้การหายใจนั้นอึดอัดนะครับคุณผู้ชมครับหรือแน่นจนไม่สามารถหายใจได้ในส่วนที่สองนะครับใช้เรียกว่าเอราวัณเสยงานะครับก็คือการอัปเปอร์คัตครับคุณผู้ชมชกเข้าไปบริเวณกรามนะครับ ตรงนี้กระทบแรงๆนี่สามารถสลบได้แต่ว่าคู่ต่อสู้คนนี้ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับเมื่อเตะเข้ามานะครับใช้ขาเบี่ยงนะครับสืบเท้าเบี่ยงมาแล้วก็ใช้ศอกนะครับ แทงเข้าไปบริเวณต้นขานะครับบริเวณนี้จะมีกล้ามเนื้อแล้วก็มีเส้นประสาท อยู่เยอะพอสมควรนะครับเมื่อถูกแทงแรงๆนะครับจะบาดเจ็บได้ครับคุณผู้ชม ถ้าถูกที่ถูกจังหวะแรงๆจริงๆขาหักได้ครับ และการโต้ตอบกลับนะครับอีกเทคนิคนึงก็คือการใช้เท้าของเรานะครับเตะเข้าบริเวณหน้าขาอีกที่หนึ่งนะฮะคือการเจาะยางครับคุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับเมื่อบาดเจ็บขาสองข้างนี้จะเสียอาการครับ ไม่สามารถที่จะโต้ตอบเราได้หรือว่าการโต้ตอบกลับนี่ถือว่าจะติดติดขัดขัดพอสมควรมาดูท่านี้นะครับเรียกว่าขุนยักษ์จับลิงครับคุณผู้ชมครับ แม่ไม้แต่ละอย่างที่ของมวยไทยเรานี่ ถูกคิดค้นมาเยอะพอสมควร การเตะทำลายจังหวะแล้วก็รวมไปถึงการถีบนะครับซ้ำเข้าไปบริเวณลิ้นปี่ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับโดนครั้งที่สองนะครับจะเกิดอาการจุกหายใจไม่ออกครับพูดไม่ออกครับคุณผู้ชมครับ งานนี้เสียอาการเลยครับ เมื่อล้มเข้าไปนะครับดูคู่ต่อสู้นะครับอาจจะมีจังหวะเฮือกสุดท้ายลุกขึ้นมานะครับจังหวะที่เขาจะเตะเข้ามาครับ การ์ดตก เราเห็นช่องว่างพอดีครับสามารถที่จะเตะเข้าไปบริเวณก้านคอ แรงๆมากๆนี่กระดูกคอเคลื่อนนะครับคุณผู้ชมสำคัญทีเดียวครับบริเวณคอ มาดูนะครับเวลาในการต่อสู้จริงนะครับ
ไอ้ไอ้ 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 ฮึบไอ้ ไอ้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 ฮึบไอ้ฮึบฮึบไอ้ไอ้ ฮึบไอ้
ยี่สิบ กว่าวินาทีครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเวลาจริงอาจจะไม่ถึงนี้นะครับ เวลาจริงจะรวดเร็วพอสมควร
ในเรื่องของการเรียนมวยไทยนะ ก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพที่เราจะได้เพิ่มเติม สุขภาพเนี่ยคืออย่างเราไปออกกำลังกายเนี่ยสุขภาพเราจะแข็งแรงขึ้น เช่นไปเตะต่อยออกกำลังกายบ้างนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น สุขภาพกายเราดี สุขภาพจิตเราดีด้วย คิดอะไรสมองแล่นไปเร็ว มันทำให้ดีมาก สร้างภูมิคุ้มกันโรคอีกด้วย เทคนิคในเรื่องของการต่อสู้เนี่ยคือขึ้นอยู่ที่สติปัญญาและปฏิภาณไหวพริบของเราประสบการณ์ที่เราต่อสู้มา
ช่วงหน้ามาดูเทคนิคแม่ไม้มวยไทยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้ไอ้ ไอ้ การยืนนี่ก็สำคัญการยืนพื้นฐานนี่คือการยืนหนุนช่วงหลัง ไอ้ไอ้ ฮึบไอ้